สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายนค่ะ พี บี โอ ซี คงดอกเบี้ยเบนช์มาร์กตัวสำคัญ สี่ เดือนติดต่อกันแล้ว โดย Loan Prime Rate หรือ แอล พี อาร์ อายุ หนึ่ง ปีและ ห้า ปียังคงอยู่ที่ สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ และ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ Fed Watch ทู สะท้อนความคาดหวังลดดอกเบี้ย สอง ครั้งปีนี้ และอีกแค่ สอง ครั้งในปีหน้า โดยผลักโอกาสลดครั้งสุดท้ายของไซเคิลไปอยู่ที่มกราคม สองพันยี่สิบเจ็ด นักกลยุทธ์ KTAM ยังคงใจเย็นระมัดระวังจึงยังไม่ปรับพอร์ต คล้ายกับแบงก์ชาติจีนซึ่งยังไม่ยอมลดดอกเบี้ยง่ายๆ เพราะคงเห็นความเสี่ยงที่ตลาดอาจปรับความคาดหวังเกี่ยวกับแนวโน้มดอกเบี้ยสหรัฐไปในทิศทางที่เข้มงวดกว่าปัจจุบันค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวันศุกร์กันนะคะ Set Index ปิดไปที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสองจุดเจ็ดสอง จุด ลบ ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยพักตัวต่อเนื่อง หลังรับรู้ปัจจัยบวกไปแล้ว ทั้งการเมืองในประเทศ เฟดลดดอกเบี้ย ทำให้ดัชนีพักรอปัจจัยใหม่ ขณะที่มีแรงขายหุ้นขนาดกลางหุ้นขนาดใหญ่บางตัวสลับออกมากดดัน ส่วนทางฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสอง ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางฝั่งของค่าเงินบาทค่ะ ปิดตลาดเย็นวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ดบาทแปดสิบสี่ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทเคลื่อนไหวตามทิศทางราคาทองในตลาดโลก ขณะที่ตลาดยังไม่มีปัจจัยใหม่เข้ามา ทางฝั่งของเอเชีย นิกิตลาดหุ้นโตเกียวพลิกปิดลบ สวนทางกับช่วงเช้าที่ดัชนีพุ่งทำสถิติสูงสุดใหม่ระหว่างวัน โดยนักลงทุนเทขายหุ้นออกมาหลังจากธนาคารกลางญี่ปุ่นประกาศว่าจะเริ่มขายกองทุน อี ที เอฟ ที่เคยซื้อไว้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ นิกิปิดไปที่ สี่หมื่นห้าพันสี่สิบห้าจุดแปดหนึ่ง จุด ลบ ศูนย์จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบค่ะ เนื่องจากขาดปัจจัยชี้นำใหม่ๆ โดยตลาดปรับตัวลงต่อเนื่อง ซึ่งนักลงทุนขายทำกำไรหลังดัชนีพุ่งแตะระดับสูงสุดในรอบ สิบ ปี เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันแปดร้อยยี่สิบจุดศูนย์เก้า จุด ลบ ศูนย์จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกในวันศุกร์และปิดเพิ่มขึ้นในรอบสัปดาห์ โดยได้รับแรงหนุนจากราคาหุ้น FedEx ที่ปรับตัวขึ้นหลังรายงานผลประกอบการออกมาดีกว่าคาด ดาวโจนส์ปิดที่ สี่หมื่นหกพันสามร้อยสิบห้าจุดสองเจ็ด จุด บวก ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ หกพันหกร้อยหกสิบสี่จุดสามหก จุด บวก ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ สองหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบเอ็ดจุดสี่แปด จุด บวก ศูนย์จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดแทบไม่เปลี่ยนแปลงในวันศุกร์หลังจากบรรยากาศการซื้อขายในสัปดาห์ได้รับอิทธิพลจากการตัดสินใจครั้งสำคัญของธนาคารกลางหลายแห่ง รวมถึงการปรับลดอัตราดอกเบี้ยตามที่คาดไว้ของเฟด ซี ซี สี่สิบ ปิดที่ เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบสามจุดห้าเก้า จุด ลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ สองหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบเก้าจุดสี่หนึ่ง จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เก้าพันสองร้อยสิบหกจุดหกเจ็ด จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ ขณะที่นักลงทุนประเมินแนวโน้มระยะสั้นหลังเฟดปรับลดอัตราดอกเบี้ย แต่ส่งสัญญาณว่าจะทยอยผ่อนคลายนโยบายการเงินในอนาคต ทางฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันศุกร์ลบไป หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หกสิบสองดอลลาร์หกสิบแปดเซนต์ต่อบาร์เรล โดยถูกกดดันจากความกังวลเกี่ยวกับอุปทานที่ล้นตลาดและความต้องการที่ลดลง ซึ่งมีน้ำหนักมากกว่าความคาดหวังว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกของเฟดในปีนี้จะช่วยกระตุ้นการบริโภค ส่วนทางฝั่งของเบรนท์ลบ หนึ่งจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หกสิบหกดอลลาร์หกสิบแปดเซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดเพิ่มขึ้นในวันศุกร์และบวกต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่ ห้า ขณะที่นักลงทุนจับตาสัญญาณเพิ่มเติมหลังเฟดปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนธันวาคมบวก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าดอลลาร์แปดสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้กับดิฉันวรวรรณตินาลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ